เดินหน้าต่อไปนะคะถึงแม้จะติดขัดปัญหาเรื่องการเงินค่ะสำหรับโครงการท่าเรือทวายน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมทวายที่รัฐบาลไทยไปร่วมลงทุนด้วยนะคะนิคมอุตสาหกรรมทวายจะมีขนาดใหญ่กว่านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดในไทยถึง 10 เท่าค่ะขณะนี้ภาคประชาสังคมในพม่ากำลังแสดงความเป็นห่วงอย่างมากต่อผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทางด้านสิ่งแวดล้อมกลุ่มที่ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างตื่นตัวกันมากนะคะก็คือชาติพันธุ์กะเหรี่ยงของเมียนมาค่ะติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กับรายงานของคุณจตุรงค์แสงโชติกุลค่ะ
ที่นี่คือตลาดเช้าในเมืองทวายแคว้นตะนาวศรีของเมียนมาผู้คนยังจับจ่ายซื้อสินค้าทั้งผักสดผลไม้เนื้อสัตว์และอาหารแห้ง ตลาดแบบนี้เป็นแหล่งรวมอาหารสำคัญของชาวบ้านในพม่าไม่แตกต่างกับในประเทศไทย ภาคการเกษตรอย่างข้าวผักผลไม้และหมากเป็นอาชีพหลักของชาวทวายโดยเฉพาะหมากที่กลุ่มสตรีในชุมชนจะใช้เวลาตลอดทั้งวันเก็บเกี่ยวผลหมากมาผ่าครึ่งก่อนตากแห้งเพื่อส่งขาย ทะเลเป็นอีกแหล่งอาหารและท่องเที่ยวสำคัญของเมืองทวายที่นี่เป็นแหล่งรวมอาหารสดจากทะเลอันดามันและเริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาชมความสวยงามของทะเลชายหาดและช่วงเวลาดวงอาทิตย์ตก แต่ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่โครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมทวายที่มีทั้งท่าเรือน้ำลึกโรงไฟฟ้าถ่านหินอุตสาหกรรมถลุงเหล็กปิโตรเคมียานยนต์รวมอยู่กับแหล่งที่พักอาศัยที่เตรียมก่อสร้างใหม่
อันนี้ถ้าดูจากอุตสาหกรรมนี่ไม่ไกลจากอุตสาหกรรมประมาณ10 กิโลเอง แล้วก็อุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่นี่ถ้า ความอะไรๆ ออกมาจากโรงงานนี่จะมาผลกระทบกับต้นหมากอะไรด้วยครับ แล้วก็ชาวบ้านก็กังวลว่าผลผลิตนี่จะน้อยลง ถ้าอุตสาหกรรมเกิดขึ้นจริงๆ
มีการเปรียบเทียบโครงการทวายกับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองของไทยซึ่งถูกประกาศเป็นเขตควบคุมมลพิษตั้งแต่เมื่อ 5 ปีก่อน แม้ภาครัฐและกลุ่มทุนของไทยยืนยันว่าจะนำบทเรียนจากมาบตาพุดมาปรับปรุงการจัดการสิ่งแวดล้อมให้กับนิคมทวายแต่นั่นก็ยังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวบ้านและภาคประชาสังคมของทวายได้
စစ်တမ်းတွေမလုပ်ခဲ့ဘူး။ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ဥပဒေမှာလည်းအဲ့လိုမျိုးပတ်ဝန်းကျင်ထိခိုက်တဲ့ဒီကိစ္စတွေဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်ဘယ်သူကတာဝန်ယူမလဲဆိုတဲ့ဥပဒေမျိုးကျွန်တော်တို့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းတိတိကျကျမရှိဘူးပေါ့နော်။ဒီတာဝန်ခံမှုယန္တရားကဘယ်လိုအလုပ်လုပ်မလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့အာမခံချက်ပေးထားတဲ့အနေအထားမျိုးကမရှိဘူး။ဒါကြောင့်
ตันถิ่นบอกว่ามีโอกาสศึกษาปัญหาสิ่งแวดล้อมในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดหลายครั้งเขาเชื่อว่าทวายจะมีปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่แตกต่างกับมาบตาพุดและอาจจะมีความรุนแรงมากกว่าเมื่อประเมินจากขนาดของโครงการทวายที่ใหญ่กว่าถึง 10 เท่า นอกจากนี้โครงการทวายยังไม่มีความชัดเจนทั้งแผนการจัดการสิ่งแวดล้อมรวมถึงมาตรการลงโทษผู้ก่อมลพิษ
ပေဒေါ်လေတာဟီကွာနေကမဲတာ ဆောတလေကဘာကနာဝထိကဖို့တဘာတာမောကဘာနေထိကဖို့တဘာတာအမထတဲ့တဘာတာတတိယမောတမီတမီ တဘ လာတိ ကဘာတ ဆောကလေ
ด้านซอคูบอกว่ารัฐบาลเมียนมาและเอกชนต้องเปิดเวทีให้ประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
တမီတ မီမော အ တိကလည်းကဘာ ကနာ ဝထိ ကဖို့
ให้แสดงความคิดเห็นและความต้องการของชาวบ้านอย่างแท้จริง
ကလီ
การจ่ายเงินชดเชยนั้นอาจเป็นแนวทางหนึ่ง แต่ชาวบ้านยังคาดหวังให้ผู้ก่อมลพิษต้องเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น และถูกดำเนินคดีด้วย โครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมทวาย เป็นการลงทุนของภาคเอกชนในไทยผู้ได้รับสัมปทาน โดยมีรัฐบาลไทยสนับสนุน ครอบคลุมพื้นที่ 250 ตารางกิโลเมตร ในแคว้นตะนาวศรี โดยรัฐบาลเมียนมายังเตรียมประกาศให้เมืองทวายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ หากการพัฒนาโครงการท่าเรือและนิคมอุตสาหกรรมทวายประสบความสำเร็จ จตุรงค์แสงโชติกุล ไทยพีบีเอส รายงาน